7 อาหารเอสโตรเจนสูงสำหรับคนวัยทอง ฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนที่สำคัญต่อร่างกายของเรา มีบทบาทและหน้าที่ครับในการควบคุมรอบเดือนครับ ควบคุมระบบสืบพันธุ์ครับ ระบบทางเดินปัสสาวะ ระบบหัวใจหลอดเลือด กระดูกและผิวหนังครับ รวมถึงเส้นผมครับ มีบทบาทในการช่วยเผาผลาญคอเลสเตอรอลครับ เนื่องจากการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดีและลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีครับ ช่วยลดความเสี่ยงอาการของหัวใจวายนะครับ เพื่อนๆ และรวมถึง วัยที่หมดประจำเดือนนะครับผม 1. ถั่วเหลืองครับผม เป็นหนึ่งในอาหารครับที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน สูงที่สุดครับในถั่วเหลืองครับ ประกอบด้วยไฟโตเอสโตรเจนที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวนครับ ซึ่งส่งผลครับต่อระดับฮอร์โมนในเอสโตรเจนในร่างกาย เป็นธัญพืชครับที่มีคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยโปรตีนครับ สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อประกอบอาหารได้หลากหลายครับ เช่นน้ำเต้าหู้ น้ำมันถั่วเหลืองเต้าหู้ครับ เต้าหวยด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน 2 เต้าหู้ครับผม เช่นเดียวกับถั่วเหลืองครับ เพราะว่าเต้าหู้ครับทำมาจากถั่วเหลืองโดยตรง ซึ่งส่วนผสมนี้ครับจะช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายได้ครับ เป็นอีกทางเลือกครับที่สามารถเลือกทานได้ครับ แล้วก็สามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายครับที่มีเราใช้ส่วนผสมของเต้าหู้ครับผม 3 ถั่วพิสตาชิโอครับผม มีธาตุอาหารครับอย่างพวกฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม โปรตีน และก็วิตามิน B6 ครับ อีกทั้งครับมีไขมันชนิดดีที่เป็นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราครับ ถั่วพิสตาชิโอครับมีไฟโตเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงครับ ซึ่งสามารถนะครับจะช่วยลดระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเราได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน 4 ถั่ววอลนัทครับผม เป็นถั่วอีกชนิดหนึ่งครับที่ดีต่อสุขภาพของเราครับ อุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนครับ นอกจากนี้ครับยังมีโปรตีนและกรดไขมันโอเมก้า 3 ครับ แล้วก็สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามากมายเลยครับเพื่อนๆ อีกทั้งครับอุดมไปด้วยโปรตีนและมีไขมันไม่อิ่มตัวครับ นอกจากนั้นครับช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลได้ครับ ช่วยลด ความเสี่ยงของโรคหัวใจและมีไฟโตเอสโตรเจนในปริมาณที่สูงมากนะครับ เหมาะกับร่างกายของคนที่เป็นวัยทองนะครับผม 5. ถั่วงอกครับผม เป็นแหล่งที่ดีของไฟโตเอสโตรเจนครับ และก็ยังมีสารอาหารอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา มีวิตามินซี ซิงค์ และแมกนีเซียมครับ รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มโอฟลาโวนอยด์ครับผม ทำให้เมื่อเราทานถั่วงอกเข้าไปแล้วครับ ก็จะส่งผลดีต่อระบบประสาท ช่วยทำให้เราอารมณ์ดี ปรับสมดุลลดความกังวลลดความเครียดได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน แต่ก็ควรเลือกถั่วงอกที่ไม่มีสารเจือปนนะครับ เพื่อนๆทุกคน 6 สตรอเบอรี่ครับผม เมื่อพูดถึงผลไม้สตรอเบอรี่ครับถือเป็นหนึ่งในอาหารครับที่อุดมไปด้วยเอสโตรเจน ซึ่งไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนเท่านั้นครับยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายครับสามารถช่วยบำรุงผิวหนังเส้นผม มีพลังงานต่ำช่วยความเสี่ยงการเป็นโรคอ้วนโรคหัวใจอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 7 กระเทียมครับผม มีกลิ่นฉุนครับอันเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับมีสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับอุดมไปด้วยไฮโซฟาวอลครับและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายช่วยลดคอเลสเตอรอลและป้องกันโรคหัวใจครับรวมถึงโรคมะเร็งครับแล้วก็ยังมีสารไฟโตเอสโตรเจนที่เยอะพอสมควรครับก็แนะนำให้ทานกระเทียมครับวันละ5 ถึง 7 กีบครับเป็นกระเทียมสดยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน